พีเคเคลื่อนไหวหลังบอกแมนใบเตยผ่อนค่างานแต่ง เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่อง เอฟ โอ อาร์ อี เอ็กซ์ สาม ดี ซึ่งล่าสุด พีเคปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่ายได้เผยในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ว่าเมื่อวานนี้ สิบสี่ กันยายน ทีมงานของรายการได้คุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตยสอบถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้ ซึ่งก็ได้คำตอบว่าไม่ได้กังวลอะไรมาก หลังจากนี้ก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย ส่วนเรื่องของทนายความทางผู้จัดการบอกว่ามีทนายช่วยกันหลายคนในส่วนของทนายเจมส์ก็ยังช่วยดูอยู่เหมือนเดิมพีเคยังบอกด้วยว่าหลายคนพูดถึงวิธีการใช้ชีวิตเรื่องของงานแต่งงานทั้งคู่ซี่งออันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่เขาแต่ที่ตนได้ยินจากปากของดีเจแมนคืองานแต่งงานเขามีมูลค่าห้าล้านในการจัดงานซึ่งเขาจ่ายไปตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วและทุกวันนี้ยังผ่อนอยู่เลย อย่างไรก็ตามทางแมนและใบเตยจะกลับมาที่ ดี เอส ไอ อีกครั้งในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมและจะมาตอบคำถามอีกครั้ง ล่าสุดหลังจากที่ พีเคบอกว่างานแต่งใบเตยกับแมนยังผ่อนอยู่ก็ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับเดือดจัดคอมเมนต์สนั่นอาทิเช่นบ้าน ห้าสิบ ล้านน่าจะจริงนะครับแถวหมู่บ้านนักกีฬาหลังใหญ่สวยมาก แต่เราคนจนไม่มีทางได้อวดแบบเขาหรอก เจ้านี่ไม่เจตใบใจหรือเงินจัดงาน ห้า ล้านยังผ่อนแต่เมียซื้อแบรนด์เนมวันหนึ่งหมดไป สอง ล้านดูย้อยแย้งนะ เรียกได้ว่างานนี้ชาวโซเชียลหลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อครับ และต่อมาเมื่อเข้าไปส่อง ไอ จี ของ พี เค ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรและโพสต์ล่าสุดของเจ้าตัวระบุว่าได้มาก่อนใคร Travis Scott X Air Jordan หนึ่ง Lorius Smoker Get Yours Before the World at
Hashtag Sasam hashtag got it from Sasam.